อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย
ทั้งสิ้น
ครับ
มาดูแต่ละอย่างคือยังไงเริ่มต้นที่ไหนครับ
เริ่มต้นที่ทรัมเป็ต
ทรัมเป็ต
ครับ
ทำไก่มีไหมครับทำไก่
โอ้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวมีทรัมห่านเดี๋ยวมีทรัมห่านมันยากง่ายกันมาปูดออกไปใช่ไหม
ครับ
ให้มันยาวนานไม่เสียงไม่ขาด
ภายใน5 วินาที
5 วิไฟจะขึ้นนะปั๊บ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 ไฟแดงติดแสดงว่าพ้นผ่านมานี่
ครับ ครับ ครับ
อ่ะอันนี้
ทรัมโบนฮะ
ทรัมโบน
ทรัมโบน
มันก็จะใช้ลมเยอะขึ้น
ครับ
แล้วไงมันต้องชักเลยฮะ
ก็ไม่ต้อง
แล้วแต่
แล้วแต่
เป่าให้มีเสียงไปอย่าขาดนะฮะ
เป่าแค่ลากเสียงยาวธรรมดา
อันนี้อะไรครับ
บาริโทนฮะ
มาดูต่อไป
โอ้อันนี้น่าจะใช้ลมมากที่สุด
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้
อันนี้ที่ข้อหูอันนี้หมวกหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับอันนี้ทูบา
เป่าให้ติด
ทั้งหมดนี้นะฮะเมื่อพลังปากหรือว่าแก้มเกิมเมื่อยหมดแล้วมาที่สุดท้ายครับ
โอ้โห โหดจริงๆ
เป่าโป่งเป่าโป่งครับ
ครับ
ลูกโป่ง
เป่าให้แตกครับ
เป่าให้แตกมีเท่าไหร่เป่าให้หมดทุกอย่างพร้อมเข้าประจำที่สังเกตง่ายๆนะครับไฟนะฮะมาถึงสีแดงถึงจะหยุดได้นะครับทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมไป เร็ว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 ไปเร็วเร็วไปเร็วเปลี่ยนที่แล้วไปแล้วครับโอ้โหเสียงต้องยาวนานนะครับไปแล้ว ปั๊บเลยโอ้โหเสียงต่อเนื่องดีมากไม่รู้ตัวนี้จะทำอย่างไรครับนี่ โอ้โหแล้วแม่เสียงไม่มีขาดเลยนะครับนี่ลากเสียงยาวเอาไปแล้ว โอ้ยเหมือนจะขาดใจสุดท้ายนะครับนี่อันนี้ลูกโป่งต้องแตกนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่โอ้ยอายุ16เท่านั้นเองนะครับเนี่ยมาโอ้โห เร็วจริงๆใช้เวลาดีเหลือเกินนะครับ56 วินาทีเท่านั้นเอง เอาละเรียบร้อยแข่งขันอย่างไรครับเครื่องเป่าเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันหมดเลยนะฮะเหมือนกันไฟต้องติดถึงสีแดงให้ได้
ครับ ครับ
ถ้าไม่ถึงเนี่ยฮะต้องเป่าใหม่หยุดหยดหายใจต้องเริ่มใหม่หมดแล้วก็มาเป่าลูกโป่ง
ครับ
แสดงว่าต่อเรื่องเวลาแล้วล่ะของเรา56ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ถึงนาทีทางนู้นให้เท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มให้อีก20 วินาทีครับ
โอ้โหก็เป็นรวมๆมาเลยนาที20แล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ1 นาที20ต่อไปอีก20กว่าวินาทีก็โอ้โห ยาวนานมากเลย นะ3 คนนะฮะได้หรือไม่ได้ครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ ได้ไหม เอาละ โดนัทก่อน
ได้
ได้นี่นางเอกตอบไปแล้ว ริบมีประสบการณ์ในเรื่องราวของเครื่องเป่าดีอยู่ด้วย
ว่าไม่ได้ครับ
เอาละเอาละคุณน้อย
ได้เพื่อน
โอ้ ผู้หญิงนี่ได้หมดเลย สุภาพบุรุษบอกไม่ได้เท่านั้น
มีอะไรให้ผมช่วยเรียกนะไอ้ภาระ
ช่วยได้ตลอดนะโหน่งจะช่วยได้ตลอดนะคุณเรียกได้นะ
ไอ้ภาระ
โหน่งช่วยพี่หน่อยแล้วกัน
ช่วยยังไงพี่
ช่วยไปไกลๆพี่หน่อยดิ
โอ้เล่นขนาดนี้เลยเหรอ เล่นขนาดนี้เลยเหรอ สะดุด
ทุกอย่างพร้อม ไป
เสียงน่าเกลียดจังเลย
ถือว่าได้ถือว่าได้ต่อไปต่อไปมาแล้ว นิดเดียวนิดเดียวอ้าวผ่านแล้ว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 เอาแล้วมาแล้วครับมีโอกาสมีโอกาส เสียงไงก็ได้ขอให้ต่อไปนะครับ นี่นะครับมาหนึ่งแล้วสองสองแล้ว ได้ได้ได้ ได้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  มาริโทนมาริโทนเอาให้ได้เอาให้ได้ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองแล้ว
แบบเหนื่อย
ได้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 เอาสุดท้าย
สูดลมไว้สูดลม
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
เอาให้ได้เท่งเอาให้ได้
สุดท้ายเอาให้ได้ หายใจหายใจ
สูดลมสูดลม
เวลาเหลือเยอะเท่ง
สูดลมสูดลม
หัวเราะอะไรเนี่ย คนละกัน
ยาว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 
มาแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เร็วเร็ว มันใช้แรง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ สองแล้วสองแล้ว
เป็นลมไปแล้ว
อยากจะเป่า อยากจะเป่าอีกเหรอ
หมดแรงอ่ะ
ลูกโป่งเนี่ยจะหมดแรงลูกโป่งเนี่ยแหละ
ไอ้นี่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยสุดเลยใช่ไหม
เอาละเอาละหมดไม่เวลามันเลยเป็นนานมากแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อหมดนานแล้วเหรอ
โอ
ใครเอาแป้งมาใส่ไว้แล้วแป้งอะฮะ
้
เวลามาแบบพวกเขาปากกันเนี่ย
สามจุดนี้เป็นเครื่องดนตรีแน่นอน
แล้ว ท่าทางทรมานมากนะ
ไอ้นี่ก็สาหัสสาการพอแล้วมาเจอไอ้นี่ก็พอแล้วมาเจอไอ้นู่น
มันยากขึ้นเรื่อยๆไงยากขึ้นเรื่อยๆ
ก็มันกินลมไง
เนี่ยลิฟต์เขาเค้ยเป่า
โอ ไม่ได้นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ
นี่การจับก็ผิดกันแล้ว
นี่การจับนี่เขาวางเตรียมพร้อมการยืนการที่จะนั่งพลังสมาธิผ่อนน้ำหนักผ่อนลม
เห็นไหมฮะ
ทุกอย่าง พร้อม ไป มาแล้วครับหนึ่งนะครับ สอง มีกระเบื้องนิดหน่อยสี่ แล้ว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 เอาแล้วครับมาแล้วครับดูไฟครับดูไฟไว้ครับ
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย
มีลูกคลื่นนิดหน่อยไปแล้วครับสองนะครับ สาม
ไปเรื่อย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 อีกเดียว
เร็ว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 มีโอกาสครับมีโอกาสครับโอ้โหเสียงกระเพื่อมนิดหน่อยแต่ว่ายังใช้ได้อยู่
เร็ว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 
หายใจไว้
ไม่เร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
หนึ่งแล้ว เครื่องบินมาสองแล้วสองแล้วสาม
ปอดดีปอดดี
สี่ เร็วเร็ว เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้โอ้โหยกจะไม่ไหวแล้วครับหนักครับวันนี้หนักครับ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสองแล้ว
อีกนิด
เร็ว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 หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วเร็วเร็วเร็ว
ช้าๆหม่ำช้าๆได้เลย
มาทำเองนะ
เชียร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่
หายใจดี
เชียร์อยู่
เร็วเร็วเร็ว
หายใจไว้หายใจ
8 9เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว
โอ้ เก่งแฮะ
โอ้โหสุดยอด
น้องพี่ไอ้หม่ำน้องพี่เองทำได้ทุกอย่างไอ้หม่ำ หมดลมแล้วจะมาปั้มพี่เหรอ
ก็มีหื่นขึ้นมาแล้วเอาเลย
เก่งเก่งจริงสมนี่เองพี่เชื่อว่าเองทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห นาที15ทำได้นะครับ
ตรงนี้นะคะขอบคุณคุณประพันธ์ศักดิ์พรหมงามและขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีอาจารย์ธำรงแผนนิมิตด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องๆด้วยนะครับขอบพระคุณด้วย